ทะลุทะลวงตามล่าหาความจริงตามล่าหาความฮัก พ่อใหญ่ก็พาข่อยมาฮอดหม่องเจ้าเคยอยู่เนาะ เจ้าคิดว่าเจ้าสิได้อันบ้านพักบ่ละเท้าเบิ่งรถเขาเป็นสิบๆคัน Där inside mycket över 10 stycken bilar. นี่หม่องเพิ่นอยากมาตามล่าหาอดีตนะคะ ย้อนรอยหาอดีต Parkering 20. Måste fråga först. Ni kan stanna bilen någonstans först. ยังบ่ต้องเข้าไปหาหม่องจอดรถก่อน ถามเขาก่อนมีที่พักบ่ หน้ามึนเข้าไปอีกเนาะ อย่าจ่มเด้อว่าสิบ่มีหม่องจอดอีกบัดนี้ เมิดป่าตั้งแต่เข้ามานี่มีบ้านหลังเดียวนะคะ ที่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นตามล่าหาหมู่เพิ่นอยู่นี่ มีแต่รถเขาเจ้ามาเต็มหนึ่ง Jag sa, kanske inte tillbaka i så rätt nu. โอ้ย จะเข้ามา มันบ่มีหม่องกลับรถเด้ บ่ฟัง จอดรถได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาสิย่างเข้าไปถามว่ามีที่พักบ่ พ่อใหญ่เพิ่นสิลองไปถามเบิ่งว่าแม่นหม่องเดียวกันที่เพิ่นอยากมาบ่นำนะคะ ถ้ามีที่พักก็จะโอเคแฮง เพราะว่ามันมีแม่น้ำอยู่ตรงนี้สำหรับตกปลา แต่พ่อใหญ่บ่ได้เอาเครื่องมือตกปลามานะคะ เดี๋ยวรอพ่อใหญ่เข้าไปถามเบิ่งก่อน แต่ว่ามีบ้านพักหลายหลังอยู่ แต่ว่ารถก็หลายคือกัน พ่อใหญ่กำลังถามเขา มีห้องพักอยู่นะคะ มีบ้านพักอยู่ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้ตรงไหนนะคะ แม่น้อยก็ปล่อยเพิ่นคุยถามข่าวกันก่อน แม่น้อยก็พามาเบิ่งบรรยากาศโดยรอบ เฮาจะพักอยู่นี่กันนะ คืนนี้นะคะ คืนนี้เราจะพักกันที่นี่นะคะ ทะเลสาบสวยงาม เก็บผลไม้ป่าได้ เป็นยูตอนนะคะ มียูตอนอยู่ข้างในนะคะ มีทางให้เฮาย่าง เดี๋ยวแม่น้อยจะพาพี่น้องไปถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ มีเรือให้เช่าพร้อมนะคะ เรือสำหรับออกไปตกปลา สิ่งที่นางชื่นชอบและนางต้องการแฮงอีแปะ นี่ค่ะ เป็นบ้านเก่าของเพื่อนเก่าเพิ่น แต่ว่าเพื่อนเพิ่นบ่อยู่ อยู่แต่เมียนะคะ นี่ค่ะ มีรูปปั้น เพิ่นมารำลึกความหลังความเก่าของเพิ่น เพิ่นเคยคบค้าสมาคมกัน เคยฮับส่งกันตอนมาตกปลาตกหยังนะคะ โอ้ เพิ่นมีกล้องส่องทางไกลนำค่ะ ส่องออกไปทะเลนะคะ มีรูปปั้น มีห้องน้ำอยู่ในป่า มีทางย่างขึ้นไปเก็บผลไม้ป่าเป็นยูตอนนะ เดี๋ยวแม่น้อยจะพยายามเก็บเกี่ยวและถ่ายคลิปในบริเวณนี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง นั่นเพิ่นไปตกปลากำลังย่างกลับขึ้นมาเนาะค่ะ มาถึงตอนนี้กะบ่าย 2 อากาศยังดี เดี๋ยวเข้าที่พักเข้าบ้านพักอิหยังแล้วเรียบร้อย เฮาก็คงสิได้ รักหนึ่งปรารถนาดีจ้า ได้รักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ